ก็ขอเจริญพรท่านผู้ฟังทุกท่านที่ผ่านเข้ามาในวันนี้ รายการธรรมละบทภาค 2 นะครับ ก็มาถึงตอนที่ 16 แล้วนะครับหลวงพี่จะกลับไป 15 แล้วขอไปตอนที่ 16 เนาะตอนที่ 16 ตอนนี้มีชื่อว่าหมอช้างถูกจับเพราะช้างนะครับ วันนี้ก็เป็นภาคใหม่ นะเราผ่านกันมา 3 ภาคแล้วนะอยู่ในเรื่องของพระนางสามาวดีนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องยาวมากเลยแบ่งภาคเยอะหน่อยเพราะว่าแต่ละภาคก็จะค่อยๆบอกตัวละครแต่ละตัวนะครับตอนนี้เราได้มา3ตัวละครหลักๆแล้วซึ่งเขาเชื่อมกันหมดเลยเนาะ ภาคแรกคือพระเจ้าอุเทนนะครับก็เป็นพระราชาผู้ปกครองกรุงโกสัมพีนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้อภิเษกกับภาคที่3ไปแล้วก็คือพระนางสามาวดี นางเอกของเรื่องของเรานะครับอภิเษกเป็นพระอัครมเหสีไปแล้วนั่นเองส่วนตอนแรกนะครับก็คือก่อนที่จะได้อภิเษกเนาะ ก็ได้อยู่ในความดูแลนะครับเป็นลูกของโคสกะเศรษฐีอีกทีหนึ่งนี่แต่เป็นลูกของเพื่อนนะที่มารับฝากเลี้ยงนะครับ ภาค2ก็เป็นภาคกำเนิดโคสกะเศรษฐี พอต่อมานะครับภาคที่4ภาคนี้ เป็นภาคกำเนิดพระนางวาสุลทัตตา เป็นชื่อใหม่ละ คราวนี้เป็นตัวละครอีกคนหนึ่งละแล้วจะเป็นยังไงก็ต้องมาติดตามชมกันวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยตามธรรมเนียมของรายการทุกๆครั้งหลวงพี่ก็จะกราบทำความเคารพหนังสือที่นำมาอ่านก่อนหนังสือที่มีชื่อว่าพระธรรมปทัฏฐกถาแปลภาคที่2เล่มนี้นี่เองนะ ในระหว่างนี้ก็อยากให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รวมใจนิ่งๆ ทำใจสบายๆจะได้เตรียมรองรับธรรมะกันได้อย่างเต็มที่ทุกคนนะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เรื่องราวนี้ก็คือจะเกิดขึ้นในอีกมุมหนึ่งเหมือนกัน นะพระนางวาสุรทัตตานะครับชื่อยาวหน่อยนะแต่พอเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าชื่อเขาไพเราะมากๆเลยนะครับ พระนางสามาวดีอันนี้ก็เป็นพระนางวาสุรทัตตานะครับ เนื่องจากว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะว่าพระเจ้าอุเทนเนี่ย ได้มีพระราชเทวีอีกพระองค์หนึ่ง พระราชาก็มีมเหสีเยอะนั่นเองเนาะ ซึ่งก็ทรงพระนามว่าพระนางวาสุรทัตตา เป็นพระราชธิดาของพระเจ้าจันทประโชติ เลยมีเรื่องราวเล่ากันว่า ในเมืองอุเชนีมีพระราชาทรงพระนามว่าพระเจ้าจันทประโชติ วันหนึ่ง พระองค์เสด็จมาจากพระราชอุทยาน ทอดพระเนตรดูสมบัติของพระองค์แล้วตรัสว่า สมบัติเช่นนี้ของใครๆแม้อื่นมีอีกไหมหนอ เมื่ออำมาตย์กราบทูลว่า นี่จะชื่อว่าสมบัติอะไรล่ะท่าน สมบัติของพระเจ้าอุเทนในเมืองโกสัมพีเนี่ยมากยิ่งนัก ดังนี้แล้วพระองค์เลยตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นเราจักจับพระเจ้าอุเทนนั้น อำมาตย์เลยรีบกราบทูลว่า ใครๆเนี่ยก็ไม่สามารถจับเท้าเธอได้พระเจ้าข้า พระราชาทรงตรัสว่า เราจักทำอุบายบางอย่างเพื่อจับให้ได้ อำมาตย์รีบตอบเลยอีกว่า ไม่สามารถดอกพระเจ้าข้า เพราะเหตุอะไรเล่าพระราชาตรัส อำมาตย์ก็กราบทูลตอบว่าเพราะพระเจ้าอุเทนนั้น รู้ศิลปะชื่อหัสดีกัน ทรงร่ายมนต์แล้วดีดพิณหัสดีกันนั้น จะให้ช้างหนีไปก็ได้ จะจับเอาก็ได้ ผู้ที่พรั่งพร้อมด้วยพาหนะช้างชื่อว่าเช่นกับเท้าเธอเนี่ยเป็นไม่มีอีกแล้ว งั้นเราไม่อาจที่จะจับเขาได้เลยหรืออำมาตย์ พระเจ้าข้า หากพระองค์มีความจำนงพระทัยฉะนี้ ถ้าเช่นนั้นขอพระองค์จงรับสั่งให้นายช่าง ทำช้างไม้ขึ้นมา แล้วส่งไปยังที่อยู่ของพระเจ้าอุเทนนั้น ท้าวเธอทรงสดับถึงพาหนะช้างหรือพาหนะม้าแล้วย่อมเสด็จไปแม้สู่ที่ไกล เราจักจับ เท้าเธอผู้เสด็จมาในที่นั้นได้ ก็เหมือนกับว่าคนที่มีความรู้สึกว่าสามารถครอบครองช้างได้ทั้งหมดเนี่ยเมื่อเห็นช้าง ก็จะรู้สึกว่าอยากจะจับมาได้นั่นเองนะแล้วพอช้างตัวนั้นหนี แม้ไปที่ไกลแค่ไหนก็จะต้องจับมาให้ได้ด้วยมันมีความทิฏฐิมานะนะครับมีความรู้สึกว่าเราสามารถเอาอยู่สามารถจับเอาไว้ได้แน่นอนนะก็จะต้องไปจับมาให้ได้นั่นเอง พระราชาพระเจ้าจันทประโชติเนี่ยเลยตรัสว่า อุบายนี้ใช้ได้ ดังนี้แล้วจึงรับสั่งให้นายช่างทำช้างยนต์ผู้สำเร็จด้วยไม้ ก็เหมือนกับเป็นช้างกลตัวหนึ่งที่แบบมีแต่ไม้นะครับ แล้วเอาผ้าเก่าหุ้มข้างนอก แล้วทำเป็นลวดลาย ให้ปล่อยไปที่ริมสระแห่งหนึ่งในที่ใกล้แว่นแคว้นของพระเจ้าอุเทนนั้น บุรุษ60คนเดินไปมาภายในท้องช้าง พวกเขานำมูลช้างมาทิ้งไว้ในที่นั้นๆพรานป่าคนหนึ่ง ได้เห็นช้างแล้วก็คิดว่า ช้างนี้ช่างคู่ควรแก่พระเจ้าแผ่นดินของเรายิ่งนัก ดังนี้แล้วจึงไปกราบทูลพระเจ้าอุเทนว่า พระเจ้าข้า ข้าพระองค์พบช้างตัวประเสริฐซึ่งเผือกล้วน มีส่วนเปรียบด้วยยอดเขาไกรราช คู่ควรแก่พระองค์ทีเดียว พูดง่ายๆก็คือเหมือนแบบว่าสวยงามประดุจยอดเขาเลยนะครับแล้วก็มีสีขาวล้วนด้วย เนาะ พระเจ้าอุเทนให้พรานป่านั้นแลเป็นผู้นำทาง ขึ้นทรงช้างพร้อมด้วยบริวารเสด็จออกไปแล้ว เหล่าจารบุรุษอันนี้ก็หมายถึงว่าบุรุษผู้ติดตามนะครับ ทราบการเสด็จขออภัยเหล่าจารบุรุษก็คือ บุรุษที่อยู่ในช้างนั่นเองนะคอยจะทำจารกรรมใช่ไหมอันนี้คือบุรุษเหล่านั้นนะครับ ทราบการเสด็จมาของท้าวเธอจึงไปกราบทูลแด่พระเจ้าจันทประโชติ พระเจ้าจันทประโชตินั้นเสด็จมาแล้วได้ซุ่มพละนิกายขออภัยพลนิกายไว้สองข้าง ก็คือพลซุ่มเนาะพลซุ่ม ปล่อยว่างไว้ตรงกลาง ซึ่งพระเจ้าอุเทนเนี่ยไม่ทรงทราบ ถึงการเสด็จมาของท้าวเธอเลย จึงได้ติดตามช้างไปอย่างเต็มที่ มนุษย์ที่อยู่ข้างในช้างนั้นรีบพาช้างไม้หนีไปโดยเร็ว เมื่อพระราชาทรงร่ายมนต์และก็ดีดพิณอยู่ ช้างไม้ก็ทำเหมือนไม่ได้ยินเสียงแห่งสายพิณเลยหนีไปถ่ายเดียว พระราชาไม่อาจจะทันพระยาช้างได้จึงเสด็จขึ้นม้าแล้วรีบติดตามไป เมื่อท้าวเธอรีบตามไปโดยเร็ว พลนิกายก็ล้าหลังอันนี้เป็นพลนิกายฝั่งพระเจ้าอุเทนนะครับ ก็ล้าหลังพระราชาเนี่ยได้เป็นผู้เสด็จไปโดยพระองค์เดียวเท่านั้น ครั้งนั้นเองเหล่าบุรุษของพระเจ้าจันทประโชติซึ่งดักซุ่มอยู่แล้วณสองข้างทาง จึงจับเอาเท้าเธอถวายแด่พระเจ้าแผ่นดินของตน ต่อมาพวกพลนิกายของท้าวเธอ ทราบว่าพระราชาของตนเนี่ยตกไปสู่อำนาจแห่งข้าศึกแล้วจึงได้ตั้งค่ายอยู่ภายนอกของเมืองอุเชนี ฝ่ายพระเจ้าจันทประโชติทรงรับให้สั่ง จับพระเจ้าอุเทนอย่างจับเป็น แล้วขังไว้ในเรือนขังโจรหลังหนึ่ง ให้ปิดประตูเสีย แล้วทรงดื่มน้ำชัยบาลตลอด3 วัน น้ำชัยบาลก็เหมือนกับน้ำดื่มฉลองชัยชนะนั่นเองนะครับ ในวันที่3เนี่ย พระเจ้าอุเทนทรงถามพวกผู้คุมว่า พ่อทั้งหลาย พระเจ้าแผ่นดินของพวกเจ้าไปไหนเสีย พวกผู้คุม ก็ตอบว่า พระเจ้าแผ่นดินทรงดื่มน้ำชัยบาลด้วยทรงยินดีว่าเราจับปัจจามิตรได้ คำว่าปัจจามิตรก็คือศัตรูนั่นเองนะ พระเจ้าอุเทนเลยตรัสว่า พระเจ้าแผ่นดินของพวกเจ้า มีกิริยาช่างกระไรดังผู้หญิงนัก การจับพระเจ้าแผ่นดินผู้เป็นศัตรูกันได้แล้วจะปล่อยหรือฆ่าเสียจึงควรไม่ใช่หรือ นี่สิกลับให้เรานั่งทนทุกข์แล้วไปนั่งดื่มน้ำชัยบาลเสีย พวกผู้คุมเหล่านั้น ก็พากันไปกราบทูลเนื้อความนั้นแด่พระราชา พระองค์เสด็จไปตรัสถามว่า ได้ยินว่าท่านพูดอย่างนั้นจริงหรือ พระเจ้าอุเทนก็ตรัสว่าถูกแล้วท่านมหาราชเจ้า พระเจ้าจันทประโชติจึงตรัสว่า ดีละ งั้นเราจักปล่อยท่านไป ทราบว่าท่านเนี่ยมีมนต์เช่นนี้ ท่านจักให้มนต์นั้นแก่เราไหม พระเจ้าอุเทนก็ตรัสตอบตกลงว่า ข้าพเจ้าจักให้ แต่ในเวลาที่เรียนเนี่ย จงไหว้ข้าพเจ้าแล้วจึงเรียนมนต์นั้น ก็ท่านเนี่ยจักไหว้ข้าพเจ้าหรือไม่เล่า พระเจ้าจันทประโชติตรัสว่า เราจักไหว้ท่านทำไม อ้าวท่านจักไม่ไหว้หรือ เราจักไม่ไหว้ แม้ข้าพเจ้าก็จักไม่ให้ เมื่อเป็นเช่นนี้เราจักลงราชอาญาแก่ท่าน เชิญทำเถิด ท่านเป็นอิสระแก่ร่างกายของข้าพเจ้า แต่ไม่เป็นอิสระแก่จิตของข้าพเจ้าหรอก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ก็ต้องมาติดตามชมกันในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับ กำลังเดือดเลยเนาะเข้มข้นนะครับพระราชาสองเมืองกำลังปะทะคารมกันอย่างรุนแรงนะว่าอ่ะ จะยอมไหว้เราไหมล่ะถ้าอยากเรียนมนต์เนี่ยก็ต้องไหว้ถ้าไม่ไหว้ก็ไม่ให้เรียน ถ้าไม่ไหว้งั้นเราลงอาญานะก็คือเหมือนจะทำโทษนะครับจะทรมานเต็มที่เลย แต่พระเจ้าอุเทนเนี่ยเด็ดเดี่ยวมากบอกว่าจะลงโทษก็ได้เจ้าก็ทำได้แต่ร่างกายหาได้สามารถสั่งใจของข้าพเจ้าได้ นะสนุกมากนะครับเรื่องนี้ต้องมาติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้นะครับขอนำเสนอศัพท์บาลีคำนี้เลยนะ คำว่า มันตัง วันนี้เราพูดถึงมนเนาะมีการแบบว่าอยากจะขอเรียนมนต์ที่ทำให้ช้างใคร่นะครับ เขาเรียกกันว่าหัสดีกันใช่ไหมนั่นแหละแปลว่ามนอันยังให้ช้างรักช้างหลง ซึ่งมนในภาษาบาลีก็คือคำว่ามันตังนั่นเองนะครับ มันค่อนข้างตรงตัวเนาะน่าจะจำง่ายนะมันตังนะครับมน อาจจะเคยได้ยินคำว่าพุทธมนต์ใช่ไหมมันก็เป็นคำว่าพุทธ มันตังนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือพุทธมนต์เนาะ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ธรรมะที่เอามาเล่าให้ฟังไปทีละบท รับรองว่าสามารถจดไปใช้ได้ไม่มีวันหมดแน่นอน วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ให้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุข มีความสุขแช่มชื่นเบิกบานตลอดวันตลอดคืนและตลอดไปกันทุกคนเลยนะ ราตรีสวัสดิ์พระรัตนตรัยแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้จ้า